พาสานอาคารสัญลักษณ์สุดล้ำแห่งต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่นี่ถูกโหวตให้เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
25 unseen แห่งใหม่ของไทยอีกหนึ่งแลนด์มาร์คจุดต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมในตัวอาคารทั้งในส่วนการแสดงข้อมูลประวัติศาสตร์
และ
ประเพณีวัฒนธรรมพาสานที่มาจากคำว่าผสานคือการรวมกันพาสานคือการพาคนเข้าไปสานทำให้เกิดการผสมผสานกันระหว่างคนสถานที่และช่วงเวลาอาคารแห่งนี้มีลักษณะโครงสร้างคล้ายเส้นสายที่สอดกันประสานมาบรรจบที่ปลายสื่อถึงการรวมตัวกันของแม่น้ำหลักจากสี่สายคือปิงวังยมน่านประสานกันเป็นสองสายและรวมเป็นหนึ่งเดียว
ชื่อ แต่ อา สื่อ คือ มา
นั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ โดยที่นี่ถูกออกแบบและก่อสร้างขึ้นให้สามารถคงอยู่ในสภาพภูมิประเทศจะมีน้ำขึ้นสูงในช่วงฤดูน้ำหลากลักษณะของอาคารที่ยกโค้งพ้นน้ำค่ะและเรายังสามารถเดินชมได้ทั้งในส่วนที่ออกแบบไว้เป็นทางเดินด้านบน
ที่ เป็น และ
หรือที่เป็นพื้นหญ้าและทางเดินด้านล่างค่ะช่วงเวลาที่แนะนำในการมาเที่ยวที่นี่คือช่วงเย็นจนไปถึงช่วงค่ำค่ะเพราะจะสามารถชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม
ค่ะ ค่ะ
ไม่แพ้หลาย ๆ ที่ของไทยเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
และ
สวัสดีค่ะ